สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่าเพื่อนๆเนาะ อ่าในช่อง Facebook เพิ่นคอมเมนต์เขามาถามว่า อ่าการผสมเทียม มันควรจะผสมในกี่มือ หลังจากที่อ่าเพิ่นเป็นสัดอ่ากี่วันเนาะอันนี้แม่กุ้ง จะมาตอบคอมเมนต์นี้เนาะแล้วก็ตอบคำถามนี้ อ่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงการผสมเทียมก่อนการผสมเทียมของแม่กุ้งนี้ก็คือ ในฟาร์มแม่กุ้งเนาะจะผสมใช้ระบบผสมเทียมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านี้อ่าตอนเลี้ยงหมูแรกๆอ่าแม่กุ้งเคยผสมตูเนาะแล้วที่นี่แม่กุ้งก็มาศึกษาเรื่องผสมเทียม แม่กุ้งใช้แบบผสมเทียมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละในฟาร์มแม่กุ้งใส่มาเป็นสิบปีแล้วเนาะสิบปีแล้ว เคยลองผิดลองถูกอ่าผสมบ่ติดแน่ผสมได้ลูกหน่อยแน่ เฮาก็ ใช้ตรงนั้นเนาะเป็นประสบการณ์ เพื่อเรียนรู้ว่าควรผสมช่วงใดและก็ช่วงช่วงใดบ่ควรผสมควรผสมช่วงใดอ่าควรผสมแบบใดอ่ะมื้อนี้แม่กุ้งจะมาเล่า ประสบการณ์เนาะให้ฟังเล่าจากประสบการณ์จริงนี่แหละ <laughs> เคยเคยลองผิดลองถูกคือกัน อ่ะ ในระยะเวลาที่ควรผสมเทียมเนาะแต่ละตัวจะบ่คือกันเด้อหมูแต่ละตัวบ่คือกัน ในหมูแม่สาว อ่าจะประมาณสี่ห้าถึงหนึ่งอาทิตย์เนาะส่วน หมูแม่นางอ่าหมูแม่นางก็แล้วแต่ตัวเด้บางตัวใช้ระยะเวลาอ่าสองถึงสามมื้อเนาะบางตัวขึ้นตอนเช้าอ่าอ่าเป็นสัด ภาษาอีสานเฮาก็ขึ้นเนาะเป็นสัดอ่าเป็นสัดตอนเช้า ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าอีกเทื่อนึงเป็นสัดสัดแค่มื้อเดียวเนาะมื้อที่สองเฮาก็ต้องได้ผสมหรือเป็นสัด แล้วก็ผสมเลย ในหมูแต่ละตัวน่ะจะเป็นสัดไม่เหมือนกันเนาะเฮาต้องเบิ่งดูสังเกตสังเกตจากอะไรสังเกตจากเพิ่นนิ่งอ่าสังเกตจากเพิ่นนิ่งถ้าเกิดหมูที่เพิ่นเคยได้ลูกหลายๆช่อซ้อได้หลายชุดแล้ว เพิ่นจะเป็นสัดแค่บ่กี่มื้อเนาะเต็มที่ก็เป็นสัดไม่เกินสามวันเนาะต้องผสมในวันที่หนึ่งหรือวันที่สองเท่านั้นอ่ะแต่ก็เป็นหน่อยตัวแล้วที่จะผสมวันแรกส่วนหลายก็จะเป็นวันที่สองเนาะสำหรับหมูที่เพิ่นท้องหลายๆเพิ่นเพิ่นท้องหลายๆชุดมาแล้ว การดูยังไงก็คือดูอ่าเพิ่นนิ่ง ถ้าเกิดเพิ่นนิ่งนิ่งเนาะนิ่งสนิทอ่านิ่งสนิท บ่แม่นเพิ่นเริ่มนิ่งเด้นิ่งสนิท หรือจะเบิ่งเพิ่นเริ่มนิ่งก็ได้อ่าดูจากเพิ่นเริ่มนิ่งก็ได้ถ้าเกิดเพิ่นเริ่มนิ่ง ตอนเช้า เฮาผสมตอนเย็นเนาะตอนเย็นแต่แม่กุ้งจะอัดเข้าไปทีเดียวสองโดสก็คือแม่กุ้งจับสัดให้แม่นๆอ่าจับสัดให้แม่นๆก็คือ ช่วง อ่าที่เพิ่น เริ่มนิ่งอ่าสมมุติว่า อ่าของแม่กุ้งนี่เริ่มนิ่งประมาณตอนเย็นอ่าตอนเย็นเนาะส่วนตอนเช้าอีกวันหนึ่งแม่กุ้งจะบ่ผสม แม่กุ้งจะไปผสมช่วงบ่ายอ่าช่วงบ่าย บ่แม่นช่วงเย็นเด้ช่วงบ่ายประมาณเที่ยงประมาณบ่ายอ่าอันนี้ก็คืออ่าเราให้ฟังเนาะเป็นตัวอย่างช่วงบ่ายช่วงระหว่างระยะกึ่งกลางระหว่างอ่า ที่เพิ่นจะ เริ่มจะลงเนาะพอแม่กุ้งผสมไปปุ๊บ อัดเข้าไปทีเดียวสองโดสเลยถ้าเพิ่นรับไหวเนาะ แล้วเพิ่นก็ จะลง พอตอนแลงมาเพิ่นจะเริ่มบ่นิ่งแล้วเนาะเพิ่นจะเริ่มลงอันนี้เฮาก็จับสัดให้แม่นๆเพื่อ อ่าลูกเพิ่นก็ดกเนาะดกดก แต่ส่วนตัวแล้วก็ สิบอ่ะอย่างที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปแล้วๆมาก็คือลูกหมูผสมเทียมหมดเนาะลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้งก็สิบ สิบเอ็ด สิบสองและ อ่า สิบสี่ก็มีเนาะบางแม่ก็สิบหกอ่ะแต่ส่วนอีกแม่นึงแม่แม่นั่นก็แปดตัวอาจจะ เร็วเกินไปอ่ะอันนี้อยู่ที่เราจับสัดเด้อ เป็นอะไรที่อ่า เป๊ะไม่ได้เนาะเฮาต้องเบิ่งเฮาต้องเบิ่งหมูเฮาต้องเบิ่งแม่พันธุ์เฮาเนาะส่วนแม่สาวก็เช็คแม่สาวนี่เพิ่นจะขึ้นเพิ่นจะเป็นสัดโดนอ่าเพิ่นจะเป็นสัดโดนเฮาก็กดหลังดูทุกวันเนาะกดกดหลังกดเช้ากดเย็น อ่ะแต่ว่าแม่สาวนี่ อ่าโดนอยู่ เป็นสัดนี่ใช้ระยะเวลานานเนาะห้าถึงเจ็ดวันแต่เพิ่นก็ อ่า นิ่งนิ่งนานเนาะนิ่งนานนิ่งนานเฮาผสมก็คือติดติดง่ายติดง่ายกว่าแม่นางอ่าติดง่ายกว่าแม่นางเพราะว่าแม่นางน่ะ เพิ่นจะเป็นแป๊บเดียวเฮาต้องรีบเนาะเฮาเฮาต้องรีบเฮาต้องแบบจั่งใดล่ะ อ่าชำนาญ <laughs> ชำนาญแล้วก็เป็นหมูเฮาล่ะเฮาก็กะ กะเวลาได้ถูกเนาะส่วนแม่สาวนี่เพิ่นจะ เพิ่นจะอ่าเป็นสัดใช้ระยะเวลาโดนแต่ว่าก็ มีเวลาผสมได้หลาย แต่ส่วนแม่นางน่ะจะมีเวลาผสมได้หน่อยเนาะอันนี้จะอ่าจะพูดประมาณนี้ล่ะเฮาต้องเบิ่งหมูเฮาแล้วเป็นหยังแม่กุ้งคือบ่ไปผสมนอกสถานที่ อันนี้ล่ะสิ่งสำคัญเป็นหยังแม่กุ้งบ่แม่กุ้งบ่รับงานนอกสถานที่ เพราะว่าหนึ่งก็คือบ่แม่นหมูเฮาอ่าไม่ใช่หมูเรา เพิ่นจับสัดให้เฮาอยู่แต่ว่าหั้นเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นจับสัดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่หั้นนะแม่กุ้งก็ต้องใช้เวลาในการไปเบิ่งอ่าไปดูก่อนไปเช็คก่อน ไปเช็คก่อนว่าเพิ่นได้บ่ได้ แล้วพอเพิ่นได้เฮาก็ต้องไปผสมอันนี้เป็นอีหยังที่ อ่าจั่งใดล่ะเสียเวลา <laughs> เสียเวลาก็ต้องเที่ยวไปเบิ่งเนาะเพื่อต่างหมู่บ้านเฮาก็ต้องไปเบิ่งว่าอ่าเพิ่นพร้อมแล้วบ่เพราะว่าส่วนหลายนี่ก็คืออ่าเพิ่นเลี้ยงหมูตามหมู่บ้านนี่เพิ่นจะบ่รู้ จับสัดจับสัดบ่ได้แน่นอนเนาะขนาด อ่าผสมโตผสมโตบางเทื่อ คนที่มาผสมโตก็ยังได้ข่มขืน <laughs> ได้ผูกปากได้หยังเนาะอันนี้ล่ะเพราะ อ่าเพิ่นจับจับสัดไม่ค่อยได้อ่าส่วนคนแถวบ้านเนาะ เห็นแต่หมูเป็นสัดปึ๊บ โทรเอิ้นเขาเจ้ามาผสมจั่งซี้นะ แต่ว่าการผสมโตนั่นก็จั่งใดก็ติด ผสมจั่งใดก็ติดเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แม่กุ้งนั่น เคยผ่านประสบการณ์มาหลายๆแล้ว เป็นอิหยังที่ย้านย้านในการผสมโตเนาะย้านในการผสมโต เสี่ยงบางเทื่อนั่นก็ อันนี้ก็ก็ ผ่านมาเนาะเฮาผ่านมาเฮาก็เป็นบทเรียน เพิ่นก็ติดเชื้อติดอิหยังอ่ามดลูกเพิ่นก็บ่ค่อยดีอ่าประมาณนี้เนาะ ส่วนสำหรับใครที่แบบว่าผสมเทียมแล้วมดลูกจะบ่ค่อยดีนี่ก็คือ ไม่ใช่เลยเนาะอยู่กับเฮาอยู่กับเฮาอยู่กับการดูแล อยู่กับการบางตัวนี่ อ่า บ่ได้เฮ็ดหยังผสมตัวก็ยังอักเสบก็ยังมีเนาะอยู่กับเฮาอยู่กับการดูแลเนาะอย่าอย่าไป ฟังคนอื่นหลายเฮาต้อง เฮ็ด ด้วยตัวเองลงมือทำด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่าอันใดดีบ่ดีเหมาะสมกับเฮา อันนี้ก็คือแม่กุ้งมาเล่าประประสบการณ์เนาะเล่าสู่กันฟัง เป็นเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนี่ไปปรับใช้อ่ะบ่ต้องเอาแบบเป๊ะๆเนาะทุกสิ่งทุกอย่างการเลี้ยงการเฮ็ดหยังกะยา เฮาต้องมีแบบเป็นของเฮา ฟังคนอื่นเพื่อจะมาปรับใช้เป็นแนวทางของตัวเองเด้ออันนี้จะมาตอบ การผสมเทียมเนาะ จะมาแนะนำจับมือใส่กับบ่ได้หมูแต่ละตัวบ่คือกันคนก็บ่คือกัน <laughs> แต่ละคนก็บ่คือกันมีอ้วนมีผอม มีใหญ่มีน้อยเนาะอันนี้ก็อ่าเป็นธรรมชาตินะคลิปนี้ก็ มาตอบคอมเมนต์นี่เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตเรื่องหมูเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผู้ใดอยากรู้ยังก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะเดี๋ยวจะพยายาม หาคำตอบมาให้เล่าสู่กันฟังในแบบ ง่ายๆล่ะแบบที่แม่กุ้งเฮ็ด ที่ผ่านมาเนาะแบบใดที่บ่รู้ก็ก็จะตอบว่าบ่รู้ <laughs> บ่มีหยังสลับซับซ้อนเนาะอ่าคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า